เอฟ ซี ครับผมเนาะ ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมวันนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมา ตามตัวเลขแนวทางของพ่อมาก ได้ยินข่าวว่า ปล่อยตั้งแต่ตอนงวด แต่ว่าตอนนี้ชนเลขดังกันเบิดพี่น้องซ่องละหาหมื่น ซ่องละแสน เนาะก็คือผีมาบอกไว้สามเก้า สามเจ็ดเก้า เนาะพี่น้องเนาะ ดังมาเรื่องทึ่งเทียดเดียว
เอ๊ะมันบ่เรียกบ่บ่ให้นอกบัดนอก
เด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้เฮามา
สวัสดีครับพ่อ
ติดตาม
สวัสดีครับเป็นได้เยี่ยมแล้วบ่พ่อ
พ่อมากเพิ่นอยู่จังได อย่าพลาดครับผม
บ่ทันเอี่ยมพักไว้ก่อนนั่นบ่เอามีน้ำเด้อ
เอา มาแล้วมาแล้ว
น้ำบ่มีบ่น้ำหมดบ่
อืม
น้ำ
น้ำหมดโอ้ให้พ่อมากเนาะครับจาก เอฟ ซี พ่อมากอะเอาไว้เรียบร้อยแล้วทั้งน้ำทั้งขนมทั้งข้าวทั้งหยัง
อืม
ทุกอันทุกอย่างเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
เอาครับผม
ถึงมือพ่อมากได้ไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะ
เอาสวัสดีพ่อมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับอีกครั้งเนาะครับเนาะ
โอ้อ้าวสวัสดีพ่อมาก
ที่หนึ่ง
ฮะ
มัน คือมัวมัว
หืม
ทำอิน
เออ
มันว่า ห้า สี่ สี่หนึ่งสี่บ่สันว่า
โอ้
โอ้
เออผมถึงว่าผมว่า มันแม่นบ่
อืม สี่หนึ่งสี่
แม่นว่าซั่น
เขามาเว้าติ
ครับ บอกบอกกันที่เห็นเนี่ย
โอ้มาบอกที่เห็นเลย้
โอ เป็นโตมาบอกเป็นจริงเหตุแล้วนี่
ครับ
โอ้ อันผีแม่ชีเด็กจำได้บ่มาบอกตัวไหน
ผมว่ามันตัวนี้แหละ
เอาว่าตัวนี้ละ
ตัวที่นั่งเนี่ย
ตัวละสี่หนึ่งเนี่ย เขามีบทมีลางครับพี่ซี่ครับผมอืม สี่หนึ่ง
โอ้เขาไม่ยืนบอกได้บอกพ่อ
ครับ
เขาว่าจังไหนเนี่ยเขาว่าจังไหนเนี่ย
เขาว่าที่ตวิต มันเกิดว่าชื่อว่าเป็นหาสี่หนึ่งแหละ
โอ
มั้นแม่นบ่
มันแมนบอ
เออผมผมผมเลยว่า
อืม
แม่นบ่แม่นว่าซั่น
โอ้
โอ้ เขายังยืนยันว่าแมน
ครับ
เขาบอกทีแรกว่าหาสี่หนึ่ง
ครับ ผมก็เลยว่ามันแม่นบ่หาสี่หนึ่ง
อืม โอ้ พ่อก็ถามเขาย้ำเขาอยู่แม่นบอกมันแมนอีหลีบ่จะมาตัวกันเด้อเตี้ย อืม
อันอันอันนี้เลย
ฮะ
ได้เว่าได้คุยกันใจเงียบ
ป้าโถ
โอ้อันนี้ค่อยได้ว่าได้คุยกันครับ อันเมซี่มาบอกตะตองวัดอันนี้
อันละผมว่ามันเป็นหาสี่หาสี่หนึ่ง
โอ้
อืม
ว่าอันนี้ไหมอันเมซี่มาบอกว่าที่แรก
จำได้บ่บุ
มึงจำได้บ่พ่อ
นะ
จำได้บ่
อันใด
อันเมซี่มาบอกตอนที่แรกกันนะ
เออ
ตัวไหนล่ะ
สาม เก้าสามเจ็ด
โอ้
เพื่ออะไร
โอ้จำได้อยู่สัน อืม สาม อ่าสามหกเก้าสามเจ็ดเก้า อืม จำได้อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้กับแม่นแม่นบ่
อืม
อืมอันนี้ อันนี้เพิ่นมานั่งคุยกันเลย
ครับ
อันหาซีหนึ่งนี่
ครับ
โอ้ครับอยู่ซี่ครับผมหาซีหนึ่งมานั่งคุยกันเลยว่าท่านว่า
อืม
อืม เอามีทั้งบนทั้งล่างครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
อ่าแปลกก็หมูด้วยครับ
อื
<laughs> ซีหนึ่งนี่แปลกก็หมูด้วยนี่
ม
นะ
ซีหนึ่งนี่แปลกก็หมูด้วยนี่
แม่นบ่
เออ บ่มีผู้ใดมีคือมากเลยเด้
อืม
แต่ว่าตัวต่อเกาต่อตองวนส่วนหลายของพ่อมากคนที่มาตัวนั้น
อืม
ตัวที่สองนี่เพิ่นมานั่งคุยกัน เขามาถามข่าวถามข้าวเขามาถามนี่บอกเรื่องอยู่ดีสำบายนี่บอกพ่อ
ครับ
อืม เป็นผีทั้งไหนมาถามหาบัดนี้
มาทำให้ว่าจังได๋แล้ว
เออผีทั้งไหนมา
มันก็ว่าธรรมดาเข้านี่ละ
เออผีอยู่แถวนี้บ่
อืม
ครับ
อืม เป็นผีอยู่แถวนี้มาเว้ามาจ่านำครับ เอฟซี
อ
ครับผมื
ม
เพิ่นว่าย่ำขึ้นนี่ย่ำเว้นพอ
มันก็ขึ้นนะ
มั่งขึ้นติ แสดงว่ามั่งขึ้นนี่แท้ๆ ครับ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่าผมมาก็เลยเห็นก็เลยได้นั่งคุยกัน
โอ้แสดงว่าต้องว่าเนี่ย
อืม
พ่อเพิ่นให้ไว้ก็คือสามหกเก้า
อืมสามหกเก้าสามเจ็ดสามเจ็ดเก้า
อ่า อ่าก็สามเจ็ดเก้าพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามือนี้เขามาย้ำให้อีกว่าสั้น
เออ เออ แต่ส่วนหลายย่ำสองตัวถึงสามตัวพอมือนี่
ย่ำสองตัวเนี่ยนะ
ย่ำสองตัวโอ้สี่หนึ่งครับพี่ซี่ครับสองตัวนี่
โอ้
เขาเขาว่าหาสี่หนึ่งพอมากแต่ว่ามันแมนบอมันบอ
อ่า
อืมเขาเรียกว่าสี่หนึ่งหมดที
ครับ
อืม อ้าว บนเนี่ยชุดแรกอาจจะเป็นบนชุดสองนี่อาจจะเป็นล่างครับพี่ซี่ครับผม
อ่าผมว่า
มันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม เขายืนยันเลยว่าพ่อว่า มันมาแท้มันบ่สี่หนึ่งนี่
ครับ
โอ้
เข้าทางมหาเฮงเลยครับพี่ครับผม
<laughs> โอ้ข่อยมักความพี่น้องเอ้ยคันว่าตัวนี้ <laughs> ปาดโทษออกในแม่เนาะเออให้มากดังน้ำมูเนี่ยนะไปยังวันนี้
ให้บ่มีหม่องจอดรถเนี่ยเป็นยังไงที่
อ่า โอ้ อ่ามัน เขาบอกว่าซ้ำนี่เขากันนี้ได้บอกพ่อ บอกว่าอย่างอีก มีตัวมันออกแค่ๆมันบ่ โอ้
แท้ๆและของแท้ท่านว่าครับพี่ครับผม
อืม อืมว่าอันอันที่แรกมันดังโพดบ่เหรอ
ว่า
หือ
ไม่เลย
อันบักสามหกเก้า สามเจ็ดเก้าที่ปล่อยมาปะทะเลขดังกันเลย หลบไปก็แล้วว่าสิบห้วย
เลขดังหลบไป
เออ
นี่คือคือของพ่อมาก
เออ
อืม มันดังพดบอกเขาเลยว่าบอกลางรัดไว้บอกว่า
เขามาบอกรางรัดไว้
เยอะแล้ว
อืม
โอ
อืม้
พี่น้องเอ้ย
พ่อมากบ่คงจะว่ามันดังตัวใดดอกครับพี่ครับผม
เนาะเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นบ่ได้ไปไสพี่น้องเนาะเพิ่นก็ชีวิตแต่นี้
ครับเออ เพิ่นมีแต่ไปธุระหาหมอแล้วก็กลับมาแล้วก็มานั่งเล่นอยู่นี่แนมทางว่าผู้ใดสิมาหามาเล่นนำแน่
อ่า อืม อืม
แล้วก็สิได้คุณอกคุณใจได้เว้าได้จากัน
อืม
นะครับเนาะอืมอันพ่อยังหวดมาบ่หาทุกเที่ยบ่
หมดเลย
ฮะ
โอ้
พ่อยังหวดไหม
อืม
บ่บ่เห็น
อ่ะแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแน้วทาง
ดิ โอ แสดงว่าพ่อยังหวดเพิ่นก็บ่ได้มาหามาเล่นนำครับพี่ครับหมู่เดียวกันว่าซั่น
พ่อมากครับผม อืมอืม
อืม ได้มาเล่นนำ
อ่ะ มาฝากตอบพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เอา บ้านนี้ยกให้แน่
อ่ะ
อ่ะ ตั้งไว้นี่เด้ออ่ามันสิเมื่อย
อ่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับ เลขของพ่อมากครับ เอฟ ซี ครับมาหมาดๆครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้
อืม
เขาว่ามันคืออยู่เดิพี่น้องเขาว่ามันสิออกความพอดีเพิ่นว่า แม่นบ่พ่อ
มันสิออกตัวนี้ละอาจารย์เพิ่นว่า อืม
อืม เอา คือห้าฟ้าปีนพี่น้อง
ครับ
สำหรับสามตัวนี้
ปะทะเลขซองห้าหมื่น
<laughs> อ่าปะทะซ่องหาหมื่นเลยเพิ่นว่า ดังมาแต่ไส
บานี้ แถมสองตัวให้อีกต่างหาก
อ่า
นะครับเนาะ แคปหน้าจอไปเด้อ เอฟ ซี ครับผม
อืมอย่าลืมพ่อมากเด้อพี่น้องคันออกมาตัวนี้เนาะ
แมน
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง
ครับ
เพราะว่าเป็นเลข อ่าอัศจรรย์
ครับผม
เนาะไม่ใช่เลขสูตรเลขคำนวณ
ครับบ่ได้เลขนั่ง
อืม
อ่า
โอ้ยนั่งส่งเอาดอกพี่น้อง
อันนี้คือ
แต่ว่านั่งคุยกับผี
เออ บัตรสำคัญคือนั่งคุยกับผี
อ่า
โอ้
<laughs>
นี่แหละข้อสำคัญคือนั่งคุยกับผีนี่แหละผีมานั่งคุยด้วยครับ
อืม อ่า
แม้แต่ผีก็ยังมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ
อ่า
ถามข่าวถามข่าวว่าดูพ่อมากเป็นยังไงคนก็มาถามข่าวถามข่าวนำ
อืม อืม
ทุกมื้อคนมาหาพ่อมากครับอยู่ที่ครับ
อื
แวะเวียนมาเรื่อยๆ
ม
แคปหน้าจอไว้ครับอยู่ที่ครับผมสำหรับแนวทาง ของพ่อมากครับ
อ่า
มีแห้งแล้วบ่พอกินเขา
ผมไม่ได้กินเขา
โอ้บ่ทันกินเขากินแต่ขนม
อืม
ครับ
กินแต่ขนมก็นมโอ้บัดได้แท้พอมากคนมักนมอยู่ครับพี่ครับโอ้้บัดนี้เที่ยวหลังมานี่ได้เอานมมาให้เป็นแพ็คนะ
โอ อ่าสุกมัน
ครับผม
เด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ก็ได้ เอฟ ซี เตรียมมาให้ครบชุดนะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนโอ้สามเจ็ดเก้า
อืม
สามหกเก้าเลขดังตรงกัน
อืม
โอ้
พอมากปล่อยตั้งแต่ตอนงวดไปเลยพี่น้อง
ผมมากคนไห้มาแต่ตองวดคนเด้อครับเด้อ
อืม
ครับผม บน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 เพิ่งไห้นะครับเด้อผู้ใดติดตามคลิปผมมากเนาะ
อ่า
คนปล่อยมาตั้งแต่ หลังเลขออกสองวันแรก
โอ
ครับผม
้พ่อไว้มาถ่ายทำไว้แล้ว
ครับผม มาเป็นหลักฐานไปแล้ว
อ่า ตามมือนี่มาซ้ำ
ครับ
เนาะ
มาซ้ำ
ผีก็มาย้ำให้อีกคือเก่า
เออ
<laughs> อืม
มาสุดหลังนี่ให้สองตัว
อืม
ให้สามตัวแล้วครับเพราะว่าแล้วว่ามันแมนบอหาสี่หนึ่งอันบัตรเพิ่นก็เลยย้ำว่าสี่หนึ่งสันว่า
อืม เออ
มันบ่ว่าหาดอก
มันวางดิ
มันก็ อยากว่าซีคือกันละ
โอ
ผม้เลยว่ามันแม่นบ่มันคือซ้ำๆกัน
โอ
ผมก็เลยว่าซั่น
้
โอ้เขาว่าสี่หนึ่งสี่น่ะ
ครับ
อืม
เขาก็เลยว่าสี่หนึ่งบัดนี้
ครับ
อ
โอ้บริวาหาครับพี่ครับว่าสี่หนึ่งนะครับเออ
ืม อืม
หลงมือผิดไปซะแล้วเนี่ย
<laughs> ฝากก่อนครับผม
สี่หนึ่งตัวเดียวครับพี่ครับ